เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เดี๋ยวรอมัน save ก่อน มา เอวเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่ตรูดตรูดตรูดตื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 ดเกมมันไม่มีอะไรหรอกฮะเราคิดกันมากไปเอง ไม่มีอะไรหรอก เกมเขาทำมา เกมมันไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวผมต้องกดบันทึกอ่ะตอนเมื่อกี้ผมไปปรับแล้วผมไม่ได้กดบันทึกเดี๋ยวรอมัน save ก่อน ผมเห็นโดมินิกโทแรปโตเขาขับรถผ่านไปด้วยความเร็วแสง รถไอติมเน้นขับไม่เน้นขายใช่ <laughs> รถไอติมเน้นขับไม่เน้นขายฮะ ก็ไม่มีอะไรแล้วตรงนี้ เราต้องเข้าประตูนั้นประตูเดียวฮะ อืม อึ๊บ จะปล่อยมือฉันแล้ว อย่าบอกกันด้วยสายตา ไม่เอากอดสุดท้าย ไม่เอาจูบลา ไม่ต้องการใดๆปล่อยทิ้งฉันไว้ ปล่อยไปเลยปล่อยไป ปล่อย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  ปล่อยปล่อย ไปไหนดูทางไหนโอ้โห ไม่ต้องคิดถึง หยุดตรงนี้อุ้ยอย่ามาทางนี้ อย่ามาทางนี้ อย่ามาจับตรงนี้ที่หัวใจ อุ้ยเขาเขาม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 าที่เป็นนกเหรอนั่นเขาแมว โอ้ออกไปเหรอ ไม่ออกออกแล้วจะเอาอะไรกินฮะไม่ออกออกแล้วจะเอาอะไรกิน อืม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  อืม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  อุ้ยกลับมาเหรอกลับมาทำไมมาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมาเป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา ดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่ ยามเธอสายเอวสายเอวเอวเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่ ยามเธอสายไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป เอชื่อว่าตรูตรูตรูตืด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  มาเหรอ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 เห็นแล้ว <laughs> ฉันโงกเยอะไป <laughs> จะโงกเยอะไป <laughs> ไปเต้นโชว์เขาอะไปเต้นโชว์เขาอะเราอะรู้ไหมเนี่ยคู่แข่งแบ็คพิงค์เลยเนี่ย มาทั้งแบ็คทั้งพิงค์เนี่ย แล้วคุณคุณไปเต้นเพลงคู่แข่งกับเขาเนี่ย โอ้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 ยน่ากลัวจังเลย ฉันต้องกลัว ฉันต้องกลัวหรือ เฮ้ย แล้วผมปิดไฟพอดี โอ้ ยังไม่ทันอ่านหนังสือพิมพ์เลยขออ่านหนังสือพิมพ์ก่อนได้ไหม หนังสือพิมพ์จะเพิ่งเปียก ขออ่านก่อน โอ้ย เจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะ เจาะแจ๊ะ โอ้ย มันต้องไม่มีตรงนี้หรอก เพราะว่าถ้ามันมีตรงนี้มันไปต่อไม่ได้ มัน มันไป มัน มันไปต่อไม่ได้ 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 เสียงลมคำราม ควันลอยยังมืดมัว หัวใจสั่นละลัว โอ้โอย เก็บ อยากให้เก็บของบอกดีๆ
Run.
เฮ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ไม่มีที่หลบแล้ว หลบอีกแล้ว ไปต่อไปต่อผมไม่อยากอยู่ตรงนี้ ไม่อยากอยู่ตรงนี้เลย โอ้ เปิดไฟก่อน มืดมาก โอ้ยอันนี้ อันนี้เปิดได้ อันนี้เปิดได้ไหมไม่รู้ เฮ้ย โอ่ง โอ่งแล้ว โอ่งแล้ว จังหวะนี้ โอ่งแล้ว โอ่งแล้ว เอ้ย มอง ตู้นะเว้ย ตู้นะเว้ย ว่าจะไม่ใช้ ขอคลาสสิกหน่อยเหอะ ไม่น่าจะมีอะไรครับตรงนี้ ตรงนี้น่าจะปล่อยให้เราได้ relax กันสักนิดหนึ่งฮะ เราจะได้ relax ฮะ ไปครับ แหวบ อืม ไม่มีอะไรครับห้องนี้ ห้องนี้ไม่มีอะไร ทำไมมหาลัยไม่จ่ายค่าไฟอะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงตรงกับวาเลนไทน์ได้ป่ะครับเขาก็เลยจุดเทียนเอา เพื่อเพิ่มความโรแมนติก มาได้ไงเรา มาทำไม ไม่รักก็ไม่ต้องมา เป็นอะไร ไม่รักก็คงไม่มา
Run.
ไปแล้ว คิด อันที่เคยอยู่ตรงนี้ คิดถึงทุกๆทีที่มองฟ้ากว้าง คนที่เสมือนดวงใจ อ๋อห้องนี้เรามาแล้ว จากไป เสียดาย ที่วันนี้ไม่มีเธอ อย่า อย่าทำอย่างนั้น โอ้โห เรียบร้อย อืม โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยัง อุ้ย โอ้ อปัตติเย อปัตติเทเทนา อปัตติยา อปัตติทา ปฏิโท ปติเย ปฏิเทเทนา อปัตติยา ปฏิเทเทเทเดินไม่ได้ โอ้ ไปแล้ว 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 เธอออกจะเซ็กซี่ยามที่ ยามเธอสายไปชื่อว่าจะตรุดตรุดตรุดตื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 ด